สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเช้าวันนี้พี่นะฮะวันนี้มีพระเก่ามาแบ่งปันพี่อีกแล้วครับนะโอ้โหได้มาเมื่อ2วันก่อนนะครับเพิ่งจะส่งมาถึงครับนะการันตีพระแท้ให้แน่นอนครับพี่นะครับ นะฮะแต่พี่ๆนะฮะที่ติดตามอยู่นะพี่นะน่าจะหลายเดือนแล้ว จะมีรุ่นนี้พี่ นี่ฮะพระปิดตาศิลาภรณ์มหามงคลครับนี่วัดจัดสร้าง นะครับวันนี้ผมได้มา9องค์เท่านั้นพี่นะฮะได้มา9องค์เท่านั้นและมีรายการเด็ดๆอยู่นะแล้วพี่เห็นแน่นอนนะตอนนี้พี่น่าจะเห็นอยู่นะ ถ้าหากนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะราคาจองน่าจะอยู่ที่450นะครับน่าจะอยู่ที่450นะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ออกจากวัดนะพี่แต่ตอนนี้นะฮะราคาค่อนข้าง แรงแล้วนะฮะแล้วก็ได้มาผมก็มาแบ่งปันพี่น้อง ราคาเดิม นะฮะราคาเดิมเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับได้มาเพราะผมก็ไปขอมาพี่นะฮะอยากพี่น้องได้เก็บได้บูชานะพี่นะ นะฮะ เดี๋ยวถูกใจไหนพี่ทักไปได้เลยที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยครับนะเดี๋ยวเรามา รายการที่1กันเลยครับ รายการที่1ครับองค์นี้พี่ รายการที่สวยๆพี่นี่ตอนสลานี่ผู้ศิลานี่ฮะ มาดูเลข code number นี่ก่อนพี่ เลข code number องค์นี้พี่590ทอขอนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองขาวนี่รายการนี้ครับเป็นรายการที่1นะเป็นเนื้อทองขาวนะครับขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ราคาเดิมครับ องค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องที่600 บาท นะครับ องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่600 บาทนะฮะเนื้อทองขาว นี่ครับเป็นงานหล่อพุทธศิลป์ครับปิดทับปิดตานะครับนะเป็น นี่ฮะศิลาภรณ์มหามงคล นี่ฮะตอกสลาเลข code number 590นะครับนะตอกทอขอ นี่ฮะ นี่ฮะพี่โอ้โหนะสวยๆเลย ศิลาภรณ์มหามงคลพี่รายการนี้เนื้อทองขาว600 บาทนะครับ ต่อมารายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อสนิมเขียวนะฮะสอขอนี่ครับนะเลข code number พี่881นะฮะตอกซอลานะฮะสอขอ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสนิมเขียวครับ นี่ฮะเผื่อพี่นะฮะลองชอบดูนะครับรายการนี้นะครับเปิดที่450 บาทราคาจองจากวัดเลยนะครับ450 บาทครับรายการที่2ส่วนรายการที่3ครับเป็นเนื้อ ทองแดงข้าเบ้านะฮะทบ นะฮะทองแดงข้าเบ้านะครับนี่ผมจำเนื้อได้แม่นเลยรุ่นนี้ เลขค้นเบอร์853เอ้ย857นะครับ857นะฮะตอกสลา นี่ฮะ857เนื้อทองแดงข้าเบ้าพี่นะฮะสำหรับสายคลาสสิกนะฮะสายคลาสสิกต้องมีเก็บนี่สายคลาสสิกนะฮะเนื้อทองแดงคาบเบ้านะครับนะสวยๆเลยนี่ฮะ นี่ฮะเนื้อทองแดงคาบเบ้าครับพี่ นะฮะถูกใจไหม ถูกใจปิดกันเข้ามาได้พี่นะเนื้อทองแดงคาบเบ้าเปิดที่450ราคาจองจากวัดเลย นะครับ ต่อมาครับมาลุยต่อพี่รายการที่4เนื้อทองแดงโบราณครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณครับพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะดูยันด้านหลังครับพี่นี่โอ้โห รายการนี้นะฮะมาดูเลขโค้ดเบอร์ดีกว่าพี่ เลขโค้ดเบอร์830ตอกสอตอกทอดอนะฮะเนื้อทองแดงข้าเบ้า โอ้โหนะสวยๆเลย นี่ฮะจะมีรายการบอกอยู่พี่นี่ ทองแดงลมดำโบราณนี่ฮะ นี่ฮะเนื้อทองแดงลมดำโบราณ สวยๆนะครับเปิดที่450 บาทนะครับ ต่อมานะฮะรายการที่พี่น้องเล็งกันอยู่นะครับ เมื่อก่อนเปิดที่ 1,500 บาทนะครับ เมื่อก่อนผมเปิดที่ 1,500 บาทรายการนี้ นะครับนะสำหรับกล่องนะพี่ นะฮะ รายการนี้พี่นะฮะเป็นรายการเพ้นนะ รายการนี้เป็นรายการเพ้นนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะพอนี่เพ้นครับนี่เขียนว่าเพ้นนี่พอเพ้นนะครับนะโซลาเลขคนเบอร์100นะครับ นะฮะ เป็นรายการเพ้นนะพี่องค์นี้นะฮะเมื่อก่อน 1,500 บาท แต่วันนี้น้องขอเปิดที่ 1,000 บาทครับ จบให้เลยครับนะ 1,000 บาทพี่องค์นี้องค์ที่5นะครับนะสวยๆเลยพี่ นะครับรายการเพ้นนะ โอ้เมื่อก่อนองค์ 1,500 นะพี่นะผมเปิดนะฮะตอนไม่ใหม่นี่แต่รุ่นนี้ผมได้แบ่งปันนะ เหมามาเลยพี่ <laughs> เหมามาเลยสวยๆ นะครับอยากให้พี่น้องได้ผักเก่านะเล่นกันนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับ โอ้โหรายการนี้ฮะ เนื้อทองแดงผิวลุ้งครับทอรอครับ นี่ฮะ โอ้โหผิวออกมรกตเลยพี่นะผิวออกเขียวมรกตนี่ครับ นี่ฮะด้านหลังเลยพี่ดูด้านหลังเลยพี่โอ้โห คลาสสิกสุดๆนะฮะคลาสสิกสุดๆครับนี่ เลขคนเบอร์5อะไรพี่เป็นไง587นี่ฮะโอ้โหรายการที่6 587ครับ สวยจัดเลยพี่องค์นี้นะรายการที่6ครับนะเอาไปพี่450 บาทนะครับ ต่อมาครับมาลุยต่อพี่รายการที่7รายการที่7เป็นเนื้อสนิมเขียวเหมือนเดิม เลขคนเบอร์443นี่ฮะสนิมเขียวครับโอ้โห คลาสสิกนะฮะรายการนี้เอาไปพี่450 บาทเหมือนกันพี่รายการที่7 ต่อมาเป็นรายการที่8ครับนะรายการที่8เป็นเนื้อสนิม เนื้อทองแดงคาบเบ้าโอ้โหข้างล่างก็สวยเลย อุดทองเหลืองนะพี่ทอบอคาบเบ้าทองแดงคาบเบ้าเลขคนเบอร์289นะฮะเนื้อ289พี่โอ้โหคลาสสิก สวยจริงๆพี่นะรายการที่8นะครับนะเอาไปพี่ นะครับ450 บาทต่อมารายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการนี้เป็นเนื้อ ทองระฆังเหรอพี่ทองระฆังซาตินเลข code number นะครับ5ไอ้915นี่ฮะ915นะครับเนื้อทองระฆังซาติน เนี่ยระฆังซาตินนี่ฮะทอสลาโอ้โหนี่ฮะ คลาสสิกนะพี่นะฮะงานคลาสสิกนะ นี่ฮะ โอ้โห สวยๆงานคลาสสิกเนื้อทองระฆังครับ นี่ฮะศิลาพรมหามงคลครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่450 บาทเช่นเดียวกันครับนะฮะนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะครับโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ9รายการหากชอบถูกใจกันไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ